สวัสดีครับ ผมเบนซ์แปดแปดออโต้นะครับ วันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นรถ Eco Car นะครับ ค่างวดนะครับในส่วนของค่างวดผ่อนที่ ห้าพัน บาทเองนะครับสำหรับ Eco Car คันนี้นะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้นะครับเรามานำเสนอนะครับจะเป็น Nissan Almera นะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า ปลายปีแล้วนะครับ จะเป็นตัว Minor Change นะครับ Minor Change ก็คือ จะเป็นจะ change แค่กระจังหน้านะครับ ในส่วนของ Nissan Almera นะครับ คันนี้นะครับวันนี้เราก็มีราคาพิเศษมานำเสนอนะครับ ในส่วนของราคาเราตั้งอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เป็นรถปี สิบ สองพันสิบห้า ปลายปลายปีนะครับ นี่นะครับ สำหรับ Nissan Almera นะครับคันนี้ ค่างวดนะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของตัวของ Nissan Almera ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับ ไอตัว ตัวนี้ครับจะเป็นตัว Minor Change นะครับจะสังเกตว่ากระจังหน้าจะค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่นะครับถือว่าค่อนข้างสวยมากนะครับ รถของเรา รถของเรานะครับ เรารับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ สำหรับ Nissan Almera นะครับสเปคเดิมรุ่นนี้นะครับ จะเป็นล้อกระทะนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของล้อแม็ก เลือกลายได้นะครับ เราแถมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ น็อตล้อนะครับ เราก็แถมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คันนี้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะครับ เราจะใส่เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับ น็อตล้อดำนะครับ ในส่วนของสเปคของล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ ในส่วนยางจะเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สีขาวมุกค่อนข้างสวยงามมากนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่หารถนะครับ Eco Car ผ่อนสบายๆนะครับ อันนี้จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดเริ่มที่ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจสำรองครบ สอง ดอกนะครับ Nissan Almera คันนี้เป็นกุญแจรีโมทมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ รีโมทถือว่าค่อนข้างครบนะครับ เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ ใช้รีโมทเปิดนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของภายนอกรถก่อนนะครับ สำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ถือว่าออปชั่นค่อนค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระจกไฟฟ้านะครับ มีมาให้ทุกบานเลยนะครับระบบ central lock นะครับมีมาให้หมดเลยนะครับนี่นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถก่อนนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับ เบาะนี้เป็นเบาะผ้านะครับดูจากสภาพภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ รถของเรานะครับเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับมาตรฐานโรงงานนะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาชมนะครับในส่วนของประตูหลังขวานะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ประตูหลังขวานะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้ามาให้มาตรฐานของของศูนย์เลยนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมโรงงานซอกเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์จาก โรงงานยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ครับสติกเกอร์ นี่นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด เช่นเคยนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้เรียบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับ เราแถมแม็กใหม่ยางใหม่ลูกค้าสามารถเลือกลายเลยได้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของ กันชนท้ายนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้ปี สองพันสิบห้า ปลายปลายปีแล้วนะครับ จะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อยู่สามจุดนะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยมีไฟเบรกให้ดวงที่สามนะครับ นี่นะครับโลโก้ นิก Nissan Almera นะครับ ในระบบเกียร์จะเป็น ซี วี ที มาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของความเดิมของรถก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับ ทั้งทั้งซ้ายและขวานะครับ น็อตฝาท้ายรถของเรายังไม่มีแกะเลยนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ ตะเข็บ ฝากระโปรงท้ายก็กาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ แม่แรงยางอะไหล่นะครับในส่วนของแม่แรงยางอะไหล่นะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับดูซอกได้นะครับตะเข็บกาวเดิมโรงงานนะครับ รถของเรานะครับยังไม่เคยทำสีมาเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับอ่า ผมจะพาชมนะครับ ในส่วนของด้านด้านซ้ายรถนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ ล้อแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับอ่าประตูประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ รถของเราไม่มีแกะนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับนี่นะครับก็ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานซอกประตูเดิมนะครับ น็อตไม่มีแกะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมนะครับ ในส่วนของภายในห้องเครื่องสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับจะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับผ่อนสบายๆนะครับ เรามีวันนี้เรามีนำเสนอนะครับเป็นรถ Eco Car นะครับจะเป็น Nissan Almera นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาพามาชมนะครับ ภายในส่วนของห้องเครื่องยนต์ Nissan Almera คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถของเรานะครับเราจะเน้นรถเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับในส่วนของเลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับ Nissan Almera คันนี้ นี่นะครับ ดูจากเบ้าหัวโช้คนะครับ เบ้าหัวโช้คนะครับต้องมีเพจนะครับมีเพจเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับ คานหน้าเดิมโรงงานนะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมโรงงานนะครับตะเข็บกาวฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ มาตรฐานจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ ในด้านของเครื่องยนต์นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับในส่วนของระบบเกียร์จะเป็น ซี วี ที นะครับถือว่า <coughs> เป็นรถยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะครับปี สองพันสิบห้า ปลายปีนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาชมในส่วนของภายในรถนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพามาชมนะครับภายในภายในรถยนต์นะครับสำหรับ Nissan Almera Almera คันนี้นะครับจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ดูจากสภาพภายในนะครับถือว่าค่อนข้างใหม่และค่อนข้างสะอาดมากนะครับสำหรับดูจากลายเบาะนะครับ เจ้าของเดิมถือว่าใช้ค่อนข้าง ค่อนข้างถนอมรถนะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาชมในส่วนด้านในรถนะครับ สำหรับ Almera นะครับเราตอนนี้นะครับสีขาวมุกเรามีให้เลือกอยู่สามคันนะครับ Nissan Almera นะครับ คันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ นี่นะครับลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ รถของเรา เราเช็คศูนย์ตลอด ประวัติคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับ นี่นะครับ สำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับก็ book service มาตรฐานโรงงานคืออยู่ครบนะครับนี่นะครับ book service อยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ แอร์ มีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ นี่นะครับ ในส่วนในด้านเครื่องเสียงนะครับก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ มี ยู เอส บี มาให้นะครับมาตรฐานเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ด้านความปลอดภัยนะครับก็จะมี Airbag เอ บี เอส มาให้มาตรฐานนะครับ สำหรับอ่า Nissan Almera คันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับคันนี้จะบอก อ่าอัตราการกินน้ำมันด้วยนะครับว่าณวันณตอนนี้ ในส่วนของน้ำมันนะครับมีอยู่ครึ่งถังนะครับ สามารถวิ่งได้อีก สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับเพื่อลูกค้าเวลาเดินทางไกลนะครับ สามารถเช็คได้ว่า สามารถวิ่งอีกกิโลนะครับป้องกันการน้ำมันหมดนะครับ นี่นะครับในส่วนของประตู ประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะมีถือว่าค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ central lock นะครับ นี่นะครับระบบ central lock กระจกมองข้างนะครับปรับปรับปรับไฟฟ้าได้นะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วในส่วนของเลนกระจกนะครับก็สามารถปรับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ นี่ครับสามารถปรับได้นะครับ ถือว่าออปชันค่อนข้างครบนะครับสำหรับ รถอีโก้คาร์นะครับ ผ่อนสบายๆนะครับค่างวดอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้ในส่วนของราคานะครับเราตั้งขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้จะเป็น Nissan Almera ตัว Minor Change นะครับเรียบร้อยเป็นสิบรถรถตัวรถจดสิบห้าปลายปลายปีแล้วนะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนเบาะแถวสองนะครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้ถือว่าเบาะดูนะครับ ดูเบาะนี้ถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูจากสภาพเบาะนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถือว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับสำหรับรถอีโก้คาร์นะครับราคา สองแสน กว่าบาทนะครับค่างวดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ นี่นะครับ มีที่เท้าแขนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับหรือ จะเป็นที่วางเท้าแขนตรงนี้นะครับสำหรับ Nissan Almera นะครับมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้หมดนะครับรถของเรานะครับ นี่นะครับถือว่านั่งสบาย หรือจะเอื้อกวางแก้วตรงนี้ได้นะครับ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับผ่อนสบายมากเลยนะครับสำหรับ Nissan Almera สำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่มองหารถราคาประหยัดนะครับหรือจะเป็นรถอีโก้คาร์นะครับวันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็น Nissan Almera นะครับจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับจะเป็นตัว Minor Change ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า Minor Change ก็คือจะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ นี่นะครับ Minor Change สำหรับโปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับในส่วนของราคานะครับเราตั้งอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถของเรานะครับเรารับประกันให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับในส่วนของเลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ และโปรโมชั่นที่สองที่เราแถมให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้เลยนะครับนี่นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ด ซี อี ยี่สิบแปด อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของคัน Nissan Almera คันนี้นะครับก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับนี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมานะครับ หรือต้องการซื้อสดนะครับเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านท่านเลยนะครับหรือลูกค้าที่ ต้องการเซ็นไฟแนนซ์นะครับเราก็มีบริเราก็มีไฟแนนซ์เซ็นเซ็นไฟแนนซ์บริการถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ <coughs> รถของเรานะครับรับประกันเลขไมล์ให้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสำหรับ Nissan Almera วันนี้นะครับเรามีให้เลือกสามคันเลยนะครับจะเป็นสีขาวมุกทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจ รถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้นะครับก่อนอื่นเบนซ์แปดแปดขอขอบคุณนะครับ